สวัสดีครับ กับข้าวนายพลวันนี้เมนู ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ กำลังดังเลยนะครับวันนี้ มาตามรอยลิซ่าหน่อยนะครับ FC ก็ขอมาด้วยวันนี้ ผมจะทำ น้ำจิ้มลูกชิ้นยืนกิน มาดูวิธีทำกันเลย น้ำจิ้มลูกชิ้นยืนกิน มีส่วนประกอบดังนี้ พริกชี้ฟ้าแดงแห้ง พริกจินดาแห้ง สองอย่างนี้ผมจะเอามาคั่วนะครับ หอมแดง ซอย ผมจะเอาไปเจียวนะครับตัวนี้ ผักชี น้ำกระเทียมดอง น้ำตาลทรายแดง น้ำมะขามเปียก ผงปรุงรส1ช้อนชา เกลือป่น1ช้อนชา แป้งข้าวโพด1ช้อนโต๊ะ ลูกชิ้นต่างๆนะครับที่เราหาได้ตามท้องตลาดนะครับ ไส้อั่ว สาหร่าย อันนี้ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นมันทอด ฮอทดอก แล้วก็จะเป็นผักต่างๆนะครับ กระหล่ำ แตง อยากได้ผักอะไรก็หาเอานะครับชอบยังไงก็ใส่อย่างนั้น เปิดไฟ เติมน้ำมันพืชลงไปเลย ขั้นตอนแรก จะนำหอมแดงเราเนี่ยนะครับที่หั่นไว้นะครับ ลงมาเจียวให้หอมเลย ใส่เกลือป่นลงไปหน่อยครับ หอมเจียวจะได้กรอบๆเจียวด้วยไฟกลางนะครับ เจียวไปเรื่อยๆจนเหลือง คนไปเรื่อยๆนะครับ ให้เหลืองหอมเลยนะครับ ตอนนี้เหลืองหอมแล้วนะครับ ปิดไฟ ตักออกเลย พริกชี้ฟ้าแดง นำมาคั่วนะครับ พริกจินดาแดงแห้ง เกลือป่นนิดหน่อยครับ พริกจะได้กรอบๆ คั่วด้วยไฟอ่อนนะครับ ไฟแรงเดี๋ยวไหม้นะครับ การคั่วเนี่ยพริกเนี่ยอาจจะมีกลิ่นฉุนนะครับ แต่พริกที่เราคั่วเองเนี่ย มันจะได้ความหอมนะครับ แล้วก็พริกจะกรอบๆเลย หรือใครจะใช้พริกป่นก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน พริกนี้ผมคั่ว ได้ที่แล้วนะครับ จะออกอย่างนี้นะฮะสีแดงๆดำนิดๆ แค่นี้พอนะครับ วันนี้ผมใช้เครื่องปั่นอเนกประสงค์ หอมเจียวที่เราเจียวไว้นะครับ ลงมาปั่นเลย พริกชี้ฟ้าแดง พริกจินดาแดงที่เราคั่วไว้นะครับ ลงมาปั่นด้วยกัน รากผักชี ลงมาปั่นด้วยนะครับ ลงเลย ปั่นเลย พริกที่เราปั่นไว้ก็จะมีพริกชี้ฟ้าแดง พริกจินดาแดง รากผักชี หอมเจียวนะครับปั่นรวมกันเลยนะครับ ไม่ละเอียดเท่าไหร่ก็ได้นะครับหรือใครขี้เกียจปั่น ใช้พริกป่นก็ได้นะครับใส่ลงไปเลย น้ำตาลทรายแดง ที่ผมเลือกใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับเพราะว่า น้ำจิ้มลูกชิ้นเราจะออกสีสันสวยงามนะครับจะออกแดงๆ ใส่ลงไปเลย น้ำมะขามเปียก วันนี้เลือกใช้น้ำมะขามเปียกแบบสำเร็จรูปนะครับ เพราะว่าสะดวกดี ใส่ลงไปเลย น้ำกระเทียมดอง ใส่ลงไปเลย เกลือป่น1ช้อนชานะครับเกลือนี้อย่าเพิ่งใส่เยอะนะครับเพราะว่าลูกชิ้นเนี่ย เขาปรุงรสมาแล้วนะครับถ้าเราไม่พอยังไงเราก็ใส่เพิ่มได้นะครับลงเลย เพิ่มรสชาติด้วย ผงปรุงรส1ช้อนชา ตามด้วยน้ำเปล่า เรากะกะเอานะครับน้ำเปล่าเนี่ย ถ้ามันข้นมากเราก็เติมน้ำลงเยอะๆนะครับ เคี่ยวด้วยไฟอ่อนนะครับเคี่ยวน้ำจิ้มเนี่ย เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ จนเดือดนะครับ แต่ขนาดยังไม่เดือดนะครับกลิ่นหอมของพริกออกแล้ว หอมมากเลย แป้งข้าวโพด1ช้อนโต๊ะนะครับ นำน้ำลงมาผสมกันเลยนะครับคนให้เข้ากัน น้ำลูกชิ้นก็เดือดแล้ว ที่เราใส่แป้งข้าวโพดลงไปนะครับจะทำให้น้ำลูกชิ้นเราเนี่ยเหนียว ข้นขึ้นนะครับ มากน้อยตามชอบนะครับ ชอบเหนียวมากก็ แป้งข้าวโพดมากนะครับนี่ครับเห็นไหมเหนียวเลยครับ น่าทานเลยตอนนี้ ปล่อยให้เย็นนะครับ ตอนที่เราใส่แป้งข้าวโพดลงไปครับ ให้คนนะครับคนเรื่อยๆเลยฮะ เดี๋ยวแป้งข้าวโพดจับตัวนะครับ นะฮะ สุกแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ น้ำลูกชิ้นนี่จะออกเหนียวๆน่าทานสุดๆ น้ำจิ้มลูกชิ้นก็ได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพักไว้ให้เย็นนะครับเดี๋ยวเราไปย่างลูกชิ้นกัน ลูกชิ้นที่เราเตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเสียบ ลูกชิ้นกัน ลูกชิ้นต่างๆนะครับ ที่เราเสียบไว้นะครับ วันนี้ผมใช้วิธีการ ย่างนะครับ ย่างด้วยหม้ออบลมร้อนนะครับ หรือว่าใครจะทอดก็ได้นะครับ แต่วิธีนี้นะฮะ จะไม่อ้วนนะครับน้ำมันน้อยไม่ใช้น้ำมันเลย
Okay.
นำลูกชิ้นต่างๆนะครับ ที่ผมเสียบไว้เนี่ย ลงมาในหม้ออบลมร้อนเลย วันนี้ลูกชิ้นเยอะมากเลยนะครับ กินสองคนผัวเมียเนี่ย ซื้อมา4 กิโลนะครับ ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่า
Oh no!
ใช้ไฟที่200 องศานะครับ เวลาเนี่ยเราก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ สุกตอนไหนเราก็ออกตอนนั้นนะครับ เปิดไฟ
Wow!
หั่นผักเลย ใส่ผักชีลงไปหน่อยครับ จะได้น่าทาน น้ำจิ้มลูกชิ้นยืนกิน ของผมก็เสร็จแล้ว ต่อไปเป็นการชิม ต่อไปจะเป็นการชิมนะครับ อุ้ยน้ำจิ้มของเรานี่เหนียวข้นดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะชิมรสชาติดู จะชิมแบบยืนกินก่อนนะครับ
Wow!
จะชิมแบบนั่งกิน จะชิมแบบ นอนกิน
Wow!
น้ำจิ้มยืนกิน ของผมก็เสร็จแล้วครับ จะยืนกิน นั่งกิน นอนกินก็อร่อย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามผมด้วย ขอบคุณครับ น้ำจิ้มลูกชิ้นยืนกินของผมชิมแล้วนะครับ บอกได้คำเดียวเลยว่า แซ่บ
Wow!